จะนิ่มกว่า ท้องฟ้าลักษณะนี้ นี่คือสีของ iPhone นะฮะ ยามเย็นปึ๊บ ฝั่งตรงข้าม เห็นไหมฮะ ลักษณะนี้ นี่คือสีของตัว iPhone โฟร์ ยังเหลือ Galaxy ที่ยังไม่ได้มาทดสอบ
แพนกล้องไปทางทิศตะวันตก เพื่อที่จะดูแสงสีของ ท้องฟ้าในช่วงยามเย็นนะฮะ หรือว่า Sunset Color นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะแพนกล้องออกมาทางทิศตะวันออก ซึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นแสงสีในช่วงที่ตะวันกำลังจะตกดิน แล้วก็ผลจากท้องฟ้าเนี่ยทางทิศตะวันออกก็จะมีผลอีกแบบหนึ่ง นั่นคือการเก็บสีของ iPhone โฟร์
เมื่อกี้ปั่นจักรยานเกือบ ชั่วโมงผ่านไปนะฮะ แล้วขากลับ มาเจอคุณยายคุณตาอีก เกือบชั่วโมงแล้วฮะที่แกมาวิ่งอยู่ตรงนี้นะฮะตอนนี้แกหยุดคุยกับ ชาวบ้านเรียกว่า neighborhood นะฮะ เนี่ยคุณยายที่บอกที่พูดถึงนะ รู้สึกอายุเกือบจะแปดสิบแล้ว นะครับ Oops <laughs> sorry ฮัลโหล ก็เหมือนที่บอกนะฮะ เพราะว่า แกอายุเกือบจะแปดสิบแล้ว ตอนนี้ขากลับนะ ปรากฏว่ากล้องพังเป็นหนึ่งตัว คือกล้อง iPhone นี่แหละ หน้าแตก ไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอีท่าไหน ที่กำลัง record อยู่นี่นะฮะ ปรากฏว่าแตกไปแล้ว
ช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีน อากาศด้านนอกยังไม่หนาวมาก ยังใช้ไลฟ์สไตล์ด้านนอกสบายๆ พัมกินถูกเอาออกมาวางเรียงรายไว้หน้าร้าน เพื่อที่จะรอให้ลูกค้าออกมาซื้อไปแต่งบ้านกัน